พี่หมอครับช่วยรับกาวคืนไปทีตอนที่สามสิบห้าพลิกล็อก กันเดินเปิดประตูเข้ามาในห้องของตัวเองด้วยสภาพเหนื่อยล้าเต็มทีเนื่องจากการเรียนค่อนข้างหนักในช่วงนี้ เพราะต้องขึ้นวอร์ดทุกวันแถมยังต้องแยกกันอยู่กับเจ้ากระต่ายอีกถ้าไม่ใช่เพราะของรางวัลชิ้นโตเขาไม่มีทางยอมให้น้องอยู่ห่างจากตัวแน่ๆกันชวี ถอดเสื้อกาวออกพาดไว้ที่โซฟาก่อนหย่อนตัวลงนั่งทั้งยกมือขึ้นนวดขมับของตัวเองเบาๆเพื่อผ่อนคลายตาคมกวาดมองไปรอบๆห้องทำไมมันถึงได้ดูอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวขนาดนี้ห้องที่ไม่มีแสนดีมันให้ความรู้สึกอ้างว้างขนาดนี้เลยหรอ กันหยิบมือถือขึ้นมาจ้องมองภาพพักหน้าจอที่เป็นรูปของแสนดีพลางพึมพำขึ้น ตัวก็เล็กนิดเดียวจะเก่งเกินไปแล้วนะแลบบิกเก่งที่ทำให้พี่คิดถึงแทบบ้าแล้วเนี่ย อีกด้านหนึ่ง ร่างสูงของวินยกจานแซนด์วิชอกไก่อะโวคาโดมาวางตรงหน้าของน้องชายอย่างแสนดี ก่อนหันไปยกจานแซนด์วิชสลัดกุ้งมาวางตรงหน้าของเด็กดื้อในปกครองของเขาอย่างแบงค์ วันนี้เฮียวินจะเข้าร้านขนมไหมครับ แสนดีถามขึ้นก่อนหยิบแซนด์วิชเข้าปาก เข้าสิ วันนี้ต้องเข้าไปเคลียร์งานที่ร้านอีกอย่างตั้งใจจะขับรถไปส่งพวกเราทั้งสองคนด้วย วินตอบกับแสนดีแต่ไม่วายหันไปเน้นคำว่าตั้งใจไปส่งกับแบงค์ ทำไมไม่ให้พวกผมขับรถไปเองอะโอ๊ย แบงค์หันไปถามวินก่อนยกมือขึ้นถูหน้าผากของตัวเองที่โดนเฮียวินดีดนิ้วใส่จนส่งเสียงดังป๊อก ไม่ต้องเลยเรื่องเมื่อวานก็ยังไม่ได้เคลียร์อย่าหาคดีเพิ่มให้ตัวเองเดี๋ยวจะเจ็บตัว แบงค์เงียบทันทีแอบเสียวสันหลังวาบวาบเมื่อเฮียวินพูดถึงเรื่องเมื่อวาน ก็เขาทำอาหารเย็นที่เฮียมันอุตส่าห์ตั้งใจทำรอเป็นหมันเพราะเขาดันพาแสนดีแวะทานอาหารก่อนกลับห้องนะสิ เสาร์อาทิตย์นี้เฮียจะไปคุยงานที่ชลบุรีแสนดีจะไปด้วยกันไหม จะได้พาไปเที่ยวทะเลด้วย อ้าวแล้วผมล่ะ แบงค์รีบถามขึ้นเมื่อได้ยินคำว่าทะเลไม่ใช่ว่าเขาอยากจะเที่ยวทะเลหรอกนะแต่สิ่งที่ทำให้เขาสนใจคืออาหารซีฟู้ดแสนอร่อยต่างหากเล่า วินหันกลับมาหาแบงค์ก่อนถอนลมหายใจออกมากับคำถามของแบงค์ที่ทำเหมือนเขาจะไม่พาเจ้าตัวไปด้วย นี่คิดอะไรอยู่ คงไม่คิดว่ากูจะไม่พามึงไปด้วยหรอกนะ ก็เฮียพูดเหมือนจะไม่อย่าคิดไปเองแบงค์ กูไม่ได้ใจดีขนาดปล่อยให้มึงอยู่ห่างตัวถึงสองวันหรอกนะ แบงค์ยังไม่ทันจะพูดจบวินก็พูดแทรกขึ้นซะก่อนทั้งยกมือขึ้นโยกหัวเด็กดื้อแล้วหันมาหาแสนดี แล้วเราว่ายังไง จะไปไหม ขอดูก่อนนะครับ แบงค์กับแสนดีก้าวลงมาจากรถยนต์คันหรูที่มีวินทำตัวเป็นสารถีขับรถมาส่ง พอทั้งสองลงจากรถ วินก็ขับออกไปทันที ส่วนแบงค์และแสนดีก็เดินเข้าตึกไป เมื่อเข้ามาถึงห้อง เด็กหนุ่มทั้งสองก็เดินไปนั่งลงข้างแนนเพื่อนสนิทของตัวเอง ช่วงนี้ตัวติดกันจังเลยนะ พวกนายสองคนน่ะ ถ้าฉันไม่ใช่เพื่อนและรู้เรื่องของพวกนายดี ฉันคงจะจิ้นพวกนายสองคนแล้วนะเนี่ย แนนพูดแซวทำเอาแบงค์และแสนดีมองหน้ากันนิ่ง ก่อนจะเอามือลูบแขนตัวเอง ขนลุกนะแนน ใช่ ไม่เอาด้วยหรอก ทั้งแสนดีและแบงค์ต่างพูดขึ้นพร้อมกัน จับพวกเขาจิ้นกันเนี่ยนะ โอ้ย แค่คิดก็ขนลุกแล้ว ดูทำท่าเข้า ฉันแค่พูดเล่นนะ แนนพูดทั้งหัวเราะกับท่าทางของเพื่อนหนุ่มทั้งสองคน หลังจากพูดคุยหยอกเย้ากันเล็กน้อย อาจารย์ก็เดินเข้าห้องมา ทำให้การสนทนาของทั้งสองคนสิ้นสุดลง ณ โรงอาหารของคณะ ข้อความผีนั่นยังส่งมาหานายอยู่หรือเปล่า แนนหันไปถามแสนดี ขณะวางจานข้าวลงบนโต๊ะ และหย่อนตัวลงนั่งข้างแสนดี ไม่นะ หยุดส่งมาตั้งแต่ฉันย้ายกลับมาอยู่คอนโดเฮียวินแล้วล่ะ แสนดีตอบกลับไป ด้วยท่าทางสบายตรงกันข้ามกับแนนที่ทำตาโต นี่ก็แสดงว่าคนคนนั้นป่วนนาย เพราะต้องการให้นายกับพี่หมอกันอยู่ห่างกันสินะ ว่าแต่ทำไปทำไมวะ หรือว่านี่จะเป็นแผนที่คนคนนั้นคิดจะแย่งพี่กันไปจากนาย ฉันว่าต้องใช่แน่ๆ โอ๊ยแบงค์เจ็บนะ แนนที่กำลังแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของแสนดี ต้องร้องโอดครวญออกมา เมื่อเจอแบงค์ดีดหน้าผากของเธอเข้าเต็มๆ เธออ่านนิยายมากไปหรือเปล่าแนน พูดเป็นตุเป็นตะไปได้ แบงค์ว่าแนนไม่จริงจังนัก นี่นายไม่รู้อะไร นิยายน่ะ เขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่เชื่อก็คอยดูเถอะ ฉันจะคอยดู แต่ตอนนี้ ฉันว่าเธอเงียบก่อน ดูนู่น เพื่อนสาวสุดคาวาอิของแสนดีเดินมานู่นแล้ว แบงค์พูดทั้งพยักหน้าให้แสนดีและแนนมองไปทางดีมที่กำลังเดินยิ้มเข้ามาหา พอมาถึงหญิงสาวก็เอ่ยทักแสนดีทันที สวัสดีแสนดี ขอนั่งด้วยคนนะ ได้สิ แสนดีพูดพลางพยักหน้าให้ดีม ขอบคุณนะ สวัสดีแนน แบงค์ ดีมนั่งลงตรงข้ามกับแสนดี ก่อนหันไปกล่าวทักทายแบงค์กับแนน นึกว่าจะไม่ทักทายซะแล้วนะเนี่ย แนนก็พูดไป ฉันจะไม่ทักทายได้ยังไง ดีมตอบกลับยิ้มยิ้ม นั่นสินะ คนน่ารักอย่างดีมจะลืมทักทายฉันกับแบงค์ได้ยังไง ฉันไม่น่าถามเลยนะ แนนแอบแขวะดีมนิดหน่อย พางว่าดีมในใจ ดีมไม่ลืมทักทายหรอก แต่ทำเป็นมองไม่เห็นหัวพวกเธอต่างหากเล่า และตอนนี้ก็ดูท่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะดีมเอาแต่คุยกับแสนดีคนเดียว จนแนนต้องกอกตาขึ้นอย่างเหนื่อยหน่าย เมื่อก่อนฉันไม่ชอบทานไก่เลยนะ แต่พอเห็นแสนดีชอบ ฉันเลยลองทานดูบ้าง และคิดว่าตอนนี้ฉันคงจะเป็น chicken lover เหมือนแสนดีแล้วล่ะ ดีมพูดขึ้นอย่างยิ้มแย้มกับแสนดี งั้นเหรอ ถ้าเธอชอบก็ดีแล้วล่ะ แสนดีตอบกับดีม ก่อนตักข้าวมันไก่เข้าปากอย่างอร็ดอร่อย ฉันต้องกลับไปเรียนแล้วล่ะ ไปก่อนนะแสนดี แบงค์ แนน หลังจากทานข้าวเสร็จ ดีมก็ลุกขึ้นบอกลาพวกแสนดี ทั้งเตรียมหมุนตัวเดินออกจากโต๊ะ แต่ร่างบางยังไม่ทันจะเดินออกไป ก็ถูกมือเรียวของแสนดี คว้าจับแขนของเธอไว้ซะก่อน ดีมหันมามองแสนดีที่ลุกตามเธอมานิ่ง ก่อนถามออกไป แสนดีมีอะไรหรือเปล่า วันนี้ดีมเลิกคลาสกี่โมงหรอ แสนดีถามขึ้น ทั้งที่ยังจับแขนของดีม อ๋อ น่าจะประมาณสักสี่โมงเย็นน่ะ แสนดีถามทำไมหรอ หลังเลิกคลาสไปคุยกันหน่อยไหม ดีมเบิกตาโตตอบกับแสนดี ได้สิ งั้นหลังเลิกคลาสฉันจะโทรหานะ แสนดีพูดก่อนปล่อยแขนดีม งั้นฉันไปนะ ไว้เจอกันตอนเลิกคลาส ดีมเผยยิ้มให้แสนดีนิดหน่อย แล้วหมุนตัวเดินจากไป ที่ด่านฟ้าของตึกคณะบริหารธุรกิจ ดีมยืนนิ่ง มือเรียว จับลูกบิดประตู ทั้งสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ ก่อนหมุนลูกบิดประตูเดินออกไป ก็พบกับแผ่นหลังของแสนดี ที่ตอนนี้ยืนเกาะกำแพง มองท้องฟ้าอยู่ ดีมค่อยๆก้าวขาเข้าไปยืนข้างแสนดี แสนดีมีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันหรอ สวยดีนะ เธอว่าไหม แสนดีพูดขึ้น ซึ่งมันไม่ตรงกับคำถามที่ดีมเพิ่งถามออกไป ทำให้ดีมงุนงง อะ เออ นายว่าอะไรหรอ ท้องฟ้าวันนี้ดูสวยดีนะ แสนดีเอ่ยขึ้นอีกครั้ง อ๋อ ก็สวยดีนะ ดีมเอ่ยตอบ ทั้งหันไปมองท้องฟ้าตามแสนดี เหนื่อยไหม แสนดีถามขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เด็กหนุ่มหันมามองหน้าดีม นะนายต้องการจะพูดอะไรกับฉันกันแน่ ดีมถามออกไปอย่างหวั่นๆ เมื่อปะทะเข้ากับสายตาของแสนดีที่นิ่งงันจนเดาความคิดไม่ได้ ที่เธอเสแสร้งมาทำดีกับฉัน ทำตัวเหมือนอยากจะเป็นเพื่อนด้วย แต่ลับหลังก็คอยส่งข้อความมาป่วน เหนื่อยบ้างไหม นะนายพูดเรื่องอะไร เลิกเสแสร้งได้แล้วดีม ฉันรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว เธอรู้ไหม ฉันโคตรเกลียด คนที่ต่อหน้าทำอย่าง ลับหลังทำอีกอย่าง นะ นายกำลังเข้าใจผิดนะแสนดี ฉันไม่ได้เป็นคนอย่างที่นายพูด ไม่ได้เป็นงั้นหรอ ถ้าไม่ได้เป็น แล้วเธอจะมาเสแสร้งทำดีกับฉันทำไม ฉันไม่ได้เสแสร้งทำดีกับนาย ดีมตอบกลับ ก่อนสูดลมหายใจเข้าปอด พูดขึ้นอีกครั้ง ฉันยอมรับก็ได้ ว่าฉันเป็นคนส่งข้อความและรูปภาพพวกนั้นไปให้นาย เพื่อให้นายกับพี่กันผิดใจกัน แต่ฉันสาบานว่าฉันไม่ได้แกล้งทำดีกับนาย แสนดีหรี่ตามองดีมนิ่ง แล้วเธอทำแบบนั้นเพื่ออะไร ทำไมต้องป่วนฉันกับพี่กัน เธอชอบพี่กันงั้นเหรอ ดีมกัดริมฝีปากของตัวเอง ส่ายหัวให้แสนดี ทางด้านแนนและแบงค์ที่รออยู่ใต้ตึก สองคนนั้นขึ้นไปนานแล้วนะ มันชักแปลกๆยังไงชอบกล โทรบอกเฮียวินกับพี่กันดีไหม แนนหันไปพูดกับแบงค์อย่างร้อนใจ เพราะก่อนที่แสนดีจะขึ้นไปคุยกับดีมบนด่านฟ้า แสนดีได้เล่าอะไรบางอย่างเกี่ยวกับดีมให้เธอฟัง แต่แสนดีสั่งห้ามไม่ให้บอกนี่ โอ้ยแบงค์ เกิดยายนั่นคลุ้มคลั่งทำร้ายแสนดีขึ้นมาจะทำยังไง งั้นฉันจะโทรหาเฮียวิน แบงค์พูดทั้งล้วงมือถือออกมาจากกระเป๋ากางเกง แต่ยังไม่ทันจะได้ปลดล็อกหน้าจอ เฮียวินกับพี่กันก็วิ่งเข้ามาหาพวกเขาซะก่อน เฮียวิน พี่กันมาพอดีเลย แนนรีบทักขึ้น แสนดีกับดีมอยู่ไหน เป็นกันชวีที่รีบถามขึ้นอย่างร้อนรน อยู่บนด่านฟ้าค่ะ แสนดีสั่งห้ามไม่ให้พวกเราตามขึ้นไปยุ่ง แล้วพวกเราก็เชื่อเหรอ รู้ไหมว่าดีมไม่ปกตินะ กันพูดก่อนวิ่งขึ้นบันได ตามด้วยเฮียวิน แบงค์และแนนเลยตามพี่ทั้งสองขึ้นไปด้วย กันพุ่งตัวไปเปิดประตูออก ตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปหาแสนดีกับดีม ที่ยังยืนจ้องหน้ากันนิ่ง เหมือนว่าทั้งสองคนไม่รู้ตัวว่าพวกเขาตามขึ้นมา แต่ก่อนที่กันจะได้ก้าวขาออกไปจากประตู ก็ถูกวินรั้งแขนไว้ซะก่อน เดี๋ยวไอ้กัน อย่าเพิ่งเข้าไป รอดูไปก่อน แต่ว่าเฮีย เชื่อกู กันพยักหน้าให้วิน ก่อนหันกลับไปมองดูแสนดีกับดีม ว่าทั้งสองคนจะคุยอะไรกัน ว่าไงดีม เธอชอบพี่กันเหรอ แสนดีถามดีมเสียงดัง แต่ดีมยังคงส่ายหน้าให้แสนดี ถ้าไม่ได้ชอบพี่กัน แล้วเธอทำแบบนั้นทำไม ฉันไม่ได้ชอบพี่กัน แต่ฉันชอบนาย ได้ยินไหมแสนดี ฉันชอบนาย คำตอบของดีมไม่ได้ทำให้แค่แสนดีที่นิ่งไป แต่รวมไปถึงอีกสี่ชีวิตที่ยืนมองและฟังทั้งสองคนคุยกันอยู่หน้าประตู โดยเฉพาะแนนที่อ้าปากค้างอย่างไม่อยากจะเชื่อ เธอสงสัยมาตลอดว่าที่ดีมเข้าหาแสนดีก็เพราะชอบพี่กัน แต่ไม่เคยคิดว่าดีมจะชอบแสนดี อะไรมันจะพลิกล็อกขนาดนี้